สบายดีพี่น้อง นี่บ่าวกัปตันก็มาเป็น พ่อครัวพี่น้อง จับไก่มาแต่เฮือนพุ่นนะ เพื่อมาเฮ็ดคลิปขอบคุณขอบใจพ่อเฒ่าบอยเนาะหรือว่าบ่าวพังลาวแหละพ่อเฒ่าบ่าวกัปตันนี่แหละ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่าวกัปตันนี่แหละ เอาไก่ออกมาสู่เพิ่นกินพี่น้องเอ้ยเอาไก่ออกมาต้มสู่เพิ่นกินเพิ่นว่า เพิ่นโทรไปแก๊บมีไก่อยู่บ่เพิ่นว่า พ่อเฒ่าไอ้กำลังไอ้ตกก้ามึงไงเพิ่นว่าหิวข้าวเลยเพิ่นว่า เลยบอกว่ามีอยู่ไก่ตัวหนึ่งสิเอามาสู่เพิ่นต้มกินพี่น้อง กำลังคั่วกำลังซับสิต้ม มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกัน ว่าสิเอาสมุนไพรมาใส่ต้มไก่อยู่พี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าว่ามึงอย่าเอามาได้ลาวะ
ยาดี
เออ อยากได้ยิ้มอยู่เบิดมืออยู่ ซับตอนที่ใหญ่โลด
อืม
ปีกสุดนี่ของโปรดบ่าวตันเลย มักกินขนาด
มันจังสิได้ควักเอาเมียเขา
บ่แล้ว บ่เอาเลยเนาะเมียเขา หากว่าพื้นมันแซ่บนี่ปีกสุดมันนี่แซ่บ
เมียไผก็เอาแล้วกันเขาปลาบัวเขามา เนาะพี่น้อง
ไม่เท่าว่าถึงใจขนาดเมียไผก็เอาว่าซั่น
เขาปลาเขาปลาปัวเขามาเอาบ่แล้วเนาะพี่น้องเมียไผกะ นอก
โอ้ย
นอกจากแต่ว่าเขาบอกปลาปัวเขามา
หลายกาเติบไม่เท่าเฮากะ ปลาผัวมาเอาเนาะ
เอาเบิด
ไก่แม่พี่น้องเอ้ย มันมันอ้วนก็อ้วน เกลือหัวอาหาร จึงไว้ก่อนครับ ต้น จึงไว้ หลังจากไอ้ ซับแล้วพี่น้องก็ได้เอาลงหมอแล้วตอนนี้ ลงหมอเป็นทีเรียบร้อยอืมหอมขนาด อืมหอมขนาดพี่น้องเลย นี่ รอถาสมใบมะขามอ่อน พี่น้องเลย อู้ตากินครับ หอมถุนถ่วน อืม แม่เฒ่าเจ้าใส่ยังแน่แหละ
ใส่เกลือ ใส่เกลือกับหัวเชียงและกับข่า
เออเป็นนัวเท่าไรใส่
น้ำ
ใส่เจอใบมะขามอ่อน ว้า พี่น้อง
มันกายงามเลยพี่น้องเลย
นี่คือใบมะขามอ่อนนะครับ
ล่างแล้วครับ
กระซ้ำหนึ่งพี่น้องใส่ต้มไก่ รับรอง
ไปใส่เบิดบอกเก็บแกะเด้อ
<laughs> รับรองแซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
มันสดคือยังได้
เอาใส่ดูเจ้ย ผึกเสโลด
ทุบไปโลดทุบไปใส่
หลายโพดตีนะ
ลายโพดลายโพดไปใส่ทำ
อืม
พอเนาะ
ใส่ลายมันได้ก็ได้
เออ
ลายโพด
พ่อพ่อเออ
สมแห้งเพชรแจ๋ว
บ่าวต้นพี่น้อง เพิ่นเอาใบมะขามลงแล้วตอนนี้ ปิดพ้าบ่ได้ยานมันใน ปูม อู้ อืม หน้าตามาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินต้มไก่น้ำบ่าวกัปตัน กำลังสีสุกพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าเพิ่นก็ได้เตรียมการปรุงแล้วพุ่นนะ
แล้วเช็ดซัดแล้วได้พี่น้องไว้สุกแล้ว บทใส่ลายดอกแป้งนัวกับประหยัดแน่
อืม ใส่ร้ายแม่เฒ่าเอ้ยคนเฮาสิล่วง
โอ้
เฮาแฮ่งบ่อยากหัวล้าน
บ่ใส่ลายดอกประหยัดแน่
ข้อยแฮ่งบ่อยากหัวล้านแม่เฒ่าเอ้ย
ประหยัดไหวแล้ว
ประหยัดไว้อยู่ไว้กินพี่น้องเอ้ย
พุ่นน่ะเป็นตา
ไตเฮาก็บ่ได้หั่นเด้เอ้ย
โอ
ตับไตน่ะข้อยบ่ได้หั่นจักอันเลย
้ บ่หั่น
อืม
ไปหาพ่อเฒ่าดอก
บู
พุ่นน่ะเป็นตาแซ่บได้พี่น้องเลย
อืม
ต้มใส่ใบมะกรูดสมใบมะขาม ชิมบ่ก่อน
บ่แซ่บนี่แหละบ่แซ่บนี่แหละ หลังจาก หว่านก้าขึ้นมาเมื่อยๆถ้าละกินข้าวเช้าพ่อเฒ่าบอย
โอ้ย อืม
กับพ่อเฒ่าศิลป์เพิ่นพ่อเฒ่าหมีนำ บ่าวกัปตันนี่ได้ฮ้องพ่อเฒ่าเบิดคุคนเลยที่อยู่ในเฮือนไอ้พ่อเฒ่าบอยนี่นะ
เออ
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเบิดเลย บ่ทันแล้วเฒ่าก็ได้ฮ้องพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่าวกัปตันเป็นในนามหลานของเพิ่น เพิ่นเป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็เลยฮ้องพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเบิดคุคน มาเด้อพี่น้องกินข้าวเพลนำกันหรือว่าข้าวเที่ยงนั่นเอง เป็นไดแม่เฒ่า รสชาติเค็มหรือจางหรือแซ่บ
แซ่บ แซ่บพอดีโลด
<laughs>
แซ่บพอดีโลดนะกันไม่เท่าเลย
เออ ออกมากินข้าวร่วมพ่อเฒ่าบอยมื้อนี้ เพิ่นให้บ่าวกัปตันลงหว่านกล้าให้เพิ่นนำมื้อนี้ หากบ่าวกัปตันบ่เคยหว่านกล้าจักเทื่อย่านมันโฮมให้ของแม่เฒ่า
มันสิไปกองกันอยู่บ่
เออ
ไปกองประชุมกัน
ว้ายว่าบ่ได้เคยหว่านกล้าจักเทื่อเดะว่าบ่บ่มีความสามารถเฮ็ด
ย่านอยู่ย่านกองประชุมอยู่นี่นะ มันสิมาอยู่เบิ่งดูฮะ
ฝนตกนี่โอ้ย ส่ำสิกองโลดแหล้วคันฝนตกหั้น ถ้าเบิ่งถ้าชมตอนกินเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นตาแซ่บส่ำใดเพราะว่า เขาผู้เฒ่าเพิ่นหิวข้าวแรงตอนนี้
เอาแบบเป็นสูตร
สบายดีพี่
สบายดีพี่
นะบ่
น้อง
สรุปแล้วสิกินหมูกระทะ
น้อง กิน
มาเด้อ
เอาแบบ
ข้าวเที่ยง
มาเด้อ
เป็นสูตรนะ
พี่น้องมื้อนี้เราอยู่ในซ่องของชื่อซ่องจอนี่เด้
บ่าวกัปตัน
บอกกัปตัน
บ่าวกัปตันเด้อ
เอาแบบ เอาแบบเป็นสูตรนะบ่หมูนะ
บ่าวกัปตันเพิ่นมาเลี้ยงต้มไก่
มาเด้อพี่น้องงานยังของ
บ่าวกัปตันอเมริกาเด้อพี่น้อง
โอ้ย
ยังของยายบ่าวกัปตันพี่น้องเอ้ย
มัวแต่โซเหล
มายาย
อ่ะ
สบายดีพี่น้อง
ยังอะไรยาย
ใส่อีกตัวหนึ่ง
ยังยาย
อีพ่อเราบ่กินบ่
บ่
คือบอกไว้ให้เราซะ
กินมาม่า
คือบอกไว้เรามือมือใหม่ไหม
ต้มไก่ ต้มไก
ห่อก่อนเนาะอ้วน่
ชนเด้อพี่น้องเอ้ยต้มไก่ตีมื้อนี้
จะเอามาใส่
ไม่เอาปืนมาใช่ไหม
อืม
หากินยากเลยเนาะต้มไก่ตี
โอ้ เพื่อที่ได้กินไก่ตีนี่ มันต้องบ่ธรรมดา
อืม
ต้มก็ห่อนขวก็ห่อนอืม
บ่ได้ บ่ได้เสือดให้ง่ายๆได้นี่นะเพราะว่าก็ก็มันสิก็มันสิเซ็ตกะมันบ่เป็นเฮือนเป็นหังพี่น้องเอ้ย
ต่อทีละกินนะ
เออเบิดเข่าไล่
ไก่ตีคือไก่แม่พี่น้องว่าเป็นไก่ผูตี
เบิดเข่าไล่ละไล่ปิดเลย
จะไรบนเขาอะไรแล้ว
เลี้ยงบ่เสื่องก็เลยเสื่อ
เบิด เออ เบิดเข่าไล่ปิดเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลูกจักเถื่อ
ยายมากินดิ
กินแล้ว
เขาก็เลยสั่งให้มันเอาออกมาต้มพี่น้อง
เออ
สออะไร
น่ะ
เยอะแยะ
โอ้
ไก่กับมันมัน
ขนาดเอาน้ำมันไปถิ่ม
ไก่แม่ไข่บ่
บ่
ถ้ากระสุนตะวันก้า
ไก่แม่ผัก
อืม
ผักแหละไอ้บอยใหญ่ห้างมันบกขึ้นพักบัด
อืม
ก็เลยกินทั้งแม่ทั้งไข่เลย
ไม่ใหญ่ห้างมันบอก
มาด้วย
บกขึ้นพักสองเถื่อแล้ว
อืมแบบนี้ค่ะออกมาพี่
เถื่อหนึ่งก็บ่ได้ลูก
มันอันนี้เนาะ
อืม
อืม ใครแม่แม่เท่าให้ให้เฮาซับไอ้ไขมันมันใส่พี่เขามือหนึ่ง อย่างที่กินอ่า
อ่าอ้วนอะไรเนาะ
เออ
อืม
จะมาใส่มันไป
อันกินบ่ได้เลย
เดี๋ยวจะมึงดีเลยครับ
มันจะได้เกิดดีก็
ข้าวมันตั้งหลายปี
น่ะ
จอแจะเอ้ย
อืมจอเจ๊ะ
โซ่ตลอดโอ้ย
อืม
ง่ายแต่แท้
อืมได้คลิปเด็ดเลย ปินตูจี
จะได้แต่ บ่มีเจียวพริกดิบ
เนาะ
อืม
โอ้ยแจวปี๊บนี่ เหลืองเลย
ยังคน
อืมคุณฮะ
บ่อยากเว่าร้ายพี่น้อง
ต้มไก่ตีใส่ซ่า
ซาเขียวพี่น้อง
บ่อยากเว่าร้าย บ่อยากเว่าร้ายกินข้าวมันกะล่ำเว่าร้ายอะ ข้าวสิลงคอไปยังเนาะ กินอย่างเดียวเฮามันแซ่บ
เอาลายประทันเตียงเลย
เราก็บอกกินตัวน้องเนาะ
เรือจากตาบ่เฒ่าบ่นะ
สองตาดูลงไปหวานยังบอก
ชิลไปวัน
เฮาหวาน บ่เฒ่าหวาน เฮาบ่
ประมาณบ่ายพุ่นละ
เฮาบ่อยากหวานนะเฮานะ
ว่ามันยัง มันยังเด็บอยู่
บ่เคยหวานจ้าเถื่อเกิดเป็นคน
ฝนสิตกมาอีกแล้วนี่นะ
ตกอีพอแล้วแห่งงานกันพ้นเหาะ
อันนี้ทางน้ำที่เป่งลงมาไปปิดไว้โลด ฝนตกลงมาเดี๋ยวมันจี
หวานเบิดแล้วบ่
ฟังงามจน
เออ
ยังสองตา
อืม อึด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 ว่าเลย
ฝนน่ะสิหอดมาที่สามสิบเอ็ดผูก พายุสุกชุ่มตอนนี้
โอ้ยหอดอันนี้พี่น้องเลย อืม
ฮ้อนแกงฮ้อน
เบิด
อาหารก็เหาะ
แล้วก็ขึ้นตะวันก้าโอ้ยเปีย
เบิดเอ็นจอแจละสินะ นอนลงนอนลง
สรุปแล้วบุญบ้านนะอยากกินหมูกระทะ แล้วก็บอกให้ส่วนน้องจอย ลูกสาวของนางไป
ไผ่
เจบอน
เออ
ไปโลดสองคนผัวเมียตัวนะ
อยากให้ไปซื้อหมูกระทะสู่กิน หรือว่าเราสิซื้อหมูกระทะให้กิน
ได้แล้ว
ไปเปล่าวะ กินข้าวอิ่ม
บอกคักแจ่วเลยเนาะ
ไปบ้านนางหัวค่ำเปล่าวะ
จีนเขาสองร้อยห้าสิบมันเลยบ่พอกินน้อยเดียว
อืม
เบิดแล้ว
เจอเห็นอยู่ปีกปีกสุดนะเจอ
แนวกินเบิร์ดอย่างมาโทษน้ำเจ้า
คนหาสิ
โอ้ยกันว่าสิโทษตอนนั้นมีแนวกิน
โทรไป อีโทรเรียนโทรยังโทรให้ซื้อของไปกิน
โทษอ่ะ
อืม
ให้กิน
ไอ้คือหมูคือหมูเฮาแหละพ่อเฒ่า
ไอ้โทษ
อืม
เบียร์เบิร์ดแหละยังโทรหาเฮาบัดเฮาไปเฮาซื้อ
อืม
ตายเลยนะนี่เนาะครับ
ว่ะ ค่ะ
เบิดบ่พ่อจังคือเห็นบ่
อืม
กินบ่เองจังคือพ่อ
ไอ้ไอ้เรือเรือน่ะประมาณสามขวดกินน่ะกินเบิดเป็นลังล่ะ เหลืออีดอกเหลือไว้เพราะมันคือสามขวด
เงียบไปได้เฮ้ยเหรอ
เบียร์ไปแล้วเฮาเป็นคนเฮาเป็นคนอยากกินแหละ จวดจ้ะ
คนเป็นคนเปย์แหละ
อืม อืม ฮอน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 
ปี ปีสุดมันอยู่หมอ
กินแต่นะกินอยู่นา บ่ค่อย
จะได้อยู่บ้านเนาะ เขากำลังเอาขนมเขา
เอาขาดได้สู้ หรือพาสะคอดไปถ่ายคลิป
บอกแล้วกูได้อันนั้นได้พี่น้องเลย กูได้หวานตาได้กับไปเผาตานั่น เอาหวานตาทั้งลุมมา
ตาตาไปตามันวะ
เออเอาหวานตาทั้งลุมมันก็สิเผาทั้งลุม
สองตา
อืม
ติ๊กต็อกลูกลาไปเผากาดด้วยลูก
ให้กินนะบอกใช่ ไปตั้งแต่ลงไปตั้งแต่บ่ทันหวาน
สิไปเผาก็สิไปกิน
มันโคตรไอ้ตอง ไก่คือบ่มีตับสัว
โอ้ยอันนี้ห้อง
ตับหาย
ห้องบ่เฒ่าอะน่ะ
มันจับนายโตปะ
เออทั้งตับทั้งไต
มันได้ตับปลอม
อืม
ตัดปลอมก็มี
อืม
นี่มันก็จะ
ใส่สมบ่เทิงเนาะ
ต้องต้อง
ปอตัวคือ
อืม
ที่ต้องใส่หมากมันเลย
แม่
ง่ายไก่เขาไปหาเจ้าเลย
ใบมันผสม
เอาหมูกุ้มหมดแดงนะครับ
อืม
ยำก็ใส่หมดแดงนะจ๊ะ
เออแม่เฒ่าเฮาหลบไปประจำการอยู่น้อยปังผู้เดียว
เราไปมาม่า
คือเห็นไอ้คือเห็นพี่น้องไงพอเฒ่าแล้วมีแล้วมีผู้สาวอยู่แล้ว
วันก็มาเป็นมื้อ
เห็นในคลิปนะ มีผัวเป็นยัง
อันนี้
เออลูกมาลูกเอื้อยแน่
เห็นในคลิปคือมีผู้สาวอยู่ไหน อืมแต่มือ
บักตับมันหูอยู่เจนจี
เออ เออ
สาวหนึ่งเด้ เลยการกับจักบักอันที่วันหนุ่มเกาหลีเกาหลีนะบอก
เอาผู้เคยมานะฮู้
อืม
ผู้เคยมาเนี่ยจ่อยๆเนี่ยจังหน่อยนะ มีผู้เดียวบ่
สอง
สองคนบ่
อย่าลืมกดติดตามสองล้านไฟด้วยพี่น้อง
ผู้สาวแล้ว
เช้าบุญอะไร
มีลูกแล้ว
ร้านคือร้านกับสันเบิดบ้าน
ไป
น้องว่าใช้ไปว่าใช้
ลูกของป้าลูกนาหน้าลูกลุง
ร้านตะดา
เออ
อืม
บ่
ว่าใช้
ว่าแต่ร้านผู้สาวมึงเฮ็ด
ร้านลุงมินบ่
พออีมิน
อ๋อมิน
โอ้ผู้สาวมือสอง
อืม ตาบุสอง
อันนี้บ่ฮู้ดอกจังมีเพแหน่เนี่ยเพิ่นสิฮู้จักบ่เคยบ่เห็นหนเทือนหนเทือน
อืม
อันนั้นมีสองมือสองเลย
เว้าพื้นร้านพี่น้องเอ้ย ร้านเบิดที่เบิดแดนเพราะว่าบ้านเดียวกันน้อง คนลาวฮู้จักกันเบิด
อันนี้ก็จะเป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
อืม บรรดาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าอันนี้ก็
อืม อืม อืม
ตะกี้ก็บ่แม่นพ่อเฒ่าดอกพี่น้อง
อืม
มาเอาครับพ่อเฒ่าข่อยเป็นพ่อเฒ่าบาดนี้
มือพ้นมาเอามึง
ตะกี้จักเป็นไผตะกี้ก็บ่จักบ่าวนั้นก็บ่จักบ่จึก หมายมาเอากับพ่อเฒ่าได้เป็นพ่อเฒ่าซะบาดนี้
เอิ้นพ่อเฒ่าเบิด
อืม แม่นแท้ผู้นี้สิเป็นพ่อเฒ่าอันนี้สิเป็นแม่เฒ่า
ไก่ลงบ่ บ้านลงดอกพี่
พ่อเฒ่าคือเก่าวะ
อ่า
มันอยู่เทิงพี่
พ่อเฒ่าคือเก่าเว้ย
ไก่อยู่เทิงพี่เบ้อ
เออมันบ่ได้ลงตัวอย่าง
หาเอารักเลย
วานกล้าแล้วผมว่าย่านคนมาหอบ
มันคุกเลย
ดีแล้ว ไปนั่งฟังมันเนาะ
อืม
อืม
เอาคนตกนั่นแล้วกับบ่มีไฟกล้าเนาะ อยู่คือเก่า
ทำมันเหาะเลยนะ
เราเอ่อเบิ่งอยู่หัดก็คือพ่อเฒ่า
เมื่อเรากินเขาตัดไปเลย
ร้านแซ่บไก่
โทษนะนาค
นาคบ่นะ
อืม
หนักขี้ดื้อ ยกแจ๊กกับขี้ดื้อ จ้างหูผู้เดียว หวาดละหัวยุ่มยุ่ม
มาเฮือนหลังนี่นะ
ขับเรียเบิ่ง ก็มันนั่นน่ะ
บอลบอคือบางสร้างจักโต
อ่าจะลวดเบิด
นิสัยนะเออการในตัวรวดมัน มันหูหู บ่ได้เคยเข่าได้เฮือนนะบ่ได้เคยเข่า
อืม
ซุ่มนี่นั่นรั่วเบิด
มันหูจักความ
เจ้าแจ้แห่งขาดเขา
เอาไปขึ้น
ในเฮือนนะ
เอา
เปิดประอันนี้นะเปิดประตูหน้าเฮือนนะนั่งของมอกอยู่ในหนาประตูบ่ได้เข่าได้
สอง
เขาเจ้าอยากได้พันธุ์ใหญ่ฮะบัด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 มาลุงได้เขาสิให้ลาวลงมาเผื่อ
พันพันไงมา
โอ้พันธุ์โก้อยู่พี่ เพียงแอลพี่
นอนลงนอนลงอย่าดื้อ
พันธุ์ใหญ่คนคนหลาย
ส่วนใหญ่แล้วก็รักษายาก
หักหู้ได้ เมื่อเป็นพันธุ์ม้านอกพันธุ์พันธุ์ม้าบ้านอะไรแต่มันใหญ่ พันธุ์ใหญ่
โดยเอาลักไว้ให้ก่อนเด้อ
มันบ่ย่านภัยมาในเฮือน มันย่านแต่กู กูแผดเสียง หูหลูบโลด
มันมันไก่ก็ได้
มาพี่น้องกินข้าว
ดัดแค่อยู่โอ้ยกูเขียดเดียดเด้
ลูกไปดำ
หมักงัว
แม่นแพ้สัตว์บ่ อ๋อของเพิ่นของเพิ่นจะเป็นแบบอมซเด้
อืม
ช่วงผมกับอมซเลยน่ะ เออท็อปท็อปมซพี่น้องท็อปมซ
อืมสอง
บ่ได้ออก
มาที่ลงหน้าจมพกหน้าผากไว้
มึงว่าไปเขาเฮียนมือใด
วันที่สองเดือนหน้า
เชียงเลยบ่สู
นักเรียนปีนี้มันสบายนะเนาะสูบ่ได้บ่ได้ดำนา
ดาม
งานเขาแล้วเขาเซ็งทันทีโอ้ยหัว
สิงกับลุงแล้วไปแล้วลูกศิษย์นะ สำเขาโรงเรียนใหม่ด้วยแล้ว
ลาลาลาพี่น้อง
พอได้เดือนละ
เขามาถวยนี้ได้พี่น้อง
เฝ้ากินแล้วเฝ้าแยกย้าย
ออกแต่แม่นะ
ขอบใจลายเบิร์ดคนติดติดตามเบิร์ดถูกซ่องนั่นแหละ อืมเหงื่อ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อฝากกดติดตามให้บ่าวกัปตันเนี่ย
มึงหนบมาบ่หนบจ้า
เป็นของบักจ๊ะแจ๊ะ
นบทานผู้ส้มพี่น้องเอ้ยครับ
หมามันงงอ่ะ
จอแจจอเจอนี่มาบังหนาอยู่
หมามันงง
อ่าจะ
ฝากกดไลค์
มันเสียว
จะแจ๊ะมี
กดแชร์
มา
แฟนคลับไลน์ได้กับ
กดติดตามให้บ่าวกัปตันเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
จะมาแต่ทางใดบ่
อืมแฟนคลับหลาย
อย่าเอ็ด
จักมาแต่ทางใด
สุดยอดได้เนี่ย